เคยเป็นไหมครับ คิดไม่ออกว่าจะพูดอะไร วันนี้ Day 3 ผมมีทางออกครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ฝึกพูดหน้ากล้อง Day 3 หลังจาก Day 1 ที่เราเริ่มต้นกันไป และ Day 2 ที่เรามาหาวิธีหายประหม่า วันนี้ผมก็เจอปัญหาโลกแตกอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือผมจะพูดเรื่องอะไรดีวะเนี่ย <laughs> ผมเชื่อว่าหลายคนที่อยากทำคลิปต้องเจอปัญหานี้นะครับ คือรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเรื่องน่าสนใจที่จะพูด แต่จริงๆแล้วอ่ะเรามีเรื่องพูดได้เยอะกว่าที่คิด วันนี้ผมเลยเอา 3 วิธีง่ายๆ ที่ผมลองใช้แล้ว work มาบอกต่อ วิธีแรกนะครับ มองจากเรื่องใกล้ตัว ลองคิดดูว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มีอะไรที่ทำบ่อยๆ สนใจเป็นพิเศษ หรือเป็นกิจวัตรประจำวัน เช่นผมชอบวิ่ง ชอบกาแฟ หรืออาจจะชอบเรื่องกิน ลองเอามาเล่าในมุมมองของเราครับ มันจะดูเป็นธรรมชาติและน่าสนใจ วิธีที่2ครับ ดูจากปัญหาที่เราเจอ บางทีสิ่งที่เราเจออุปสรรค หรือเคยแก้ปัญหามาแล้ว นั่นแหละคือคอนเทนต์ชั้นดีเลยครับ อย่างเช่นซีรีส์นี้ ผมก็เล่าเรื่องความกลัวในการพูดหน้ากล้อง หรือการหาหัวข้อที่จะมาพูดในวันนี้ และวิธีสุดท้ายครับ เปิดรับฟังจากคนรอบข้าง ลองคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่ในคอมเมนต์เก่าๆ บางทีเขาอาจจะมีคำถามหรือพูดถึงเรื่องบางเรื่องที่น่าสนใจ นั่นแหละครับ คือไอเดียใหม่ๆ มันจะมีอยู่คอมเมนต์หนึ่งครับ บอกว่าเสียงของผมเนี่ยน่าไปเล่าเรื่องผี นั่นแหละผมก็ได้คอนเทนต์ในการที่จะทำต่อละ ก็คือเดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องผีครับ เป็นไงบ้างครับ พอจะช่วยให้มีไอเดียไหมครับ ผมเองก็ยังต้องฝึกอีกเยอะ แต่การได้ลองหาเรื่องมาพูดเนี่ยแหละทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น หวังว่าเทคนิควันนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วมาดูกันว่า Day 4 ผมจะมีเรื่องผีอะไรมาเล่าให้ฟัง ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย